ใจน้องหลิงนะคะอยากเป็นแฟนหรือว่าอยากเป็นแค่พี่สาวค่ะเจ๊ใจเจ๊ใจเจ๊เดียวนะอันนี้คืออยากฟนหรอยากหมดเวลาแล้วนะครับมี้อยมี้อยยิ้มยกให้เลยใครทายดูน่ายกมือหน่อย เราก็องอชอบจีบก่อนหรือรอให้มาจี ปาตานะคะแล้วก็เป็นคนรัของเราในาพี่พรอเป็นครบิคนก่อนใช่ใช่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวเราจะมาดูสนุปผลคะแนน ต้นค่ะตนพิการเาใหญ่มากนะคะต้นพิการเขาใหญ่มากคะ